ผ่านมาแล้วนะครับ หก เกมใน สิบห้า เกมครับใน week ที่ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ครับ RRQ ครับฟอร์มร้อนแรงมากครับ เกม ห้า ก็ได้แชมป์นะครับ เกม หก ก็ได้ที่ สอง ครับ เดี๋ยวมาดูเกมที่ เจ็ด เกมนี้นะครับว่า RRQ จะสามารถไล่ตามยูดูแก๊งที่ห่างเพียง สิบห้า แต้มได้หรือเปล่านะครับ โอเค ไปชมเกมที่ เจ็ด เลยนะครับ
คนสองคิวครับแม่หันปีชีวิตเปลี่ยนมาจริงๆครับเมื่อสักครู่นี้แล้วอาร์มโจนครับไปซ้ำให้ครับเป็น ไอ ดี ครับที่เสียตัวผู้เล่นไปครับสี่สองศูนย์โอ้โหไม่น็อกครับตรงนี้ยังรอบเข้าบ้านไปได้ครับ ไอ ดี สามคนนะฮะไป regroup กันใหม่นะครับแล้วมาตินครับไปหันขวายิงทางหนึ่งแทนนะครับในเกมตรงนี้โดนไปแล้วเป็นสุดท้ายของโนเชนด้วยนะครับที่ตายและจบอันดับสิบห้าตามไปและอีกหนึ่งทีมกันเหลือสิบสี่ทีม
โอ้ย เริ่มมีปะทะกันแล้วนะฮะตอนนี้สำหรับในวงที่สี่จะไปวงที่ห้ามาแต่ว่าที่ทีม ไอ ดี ค่อนข้างที่จะย่ำแย่รอดูวงอัปเดตกันแบบแหม
โอ้
ทั้งจอเล็กจอใหญ่เลยนะฮะสำหรับเมื่อสักครู่นี้แล้วดูกันนี่ไง
นี่ ผมบอกแล้ว
คาเทิลยังอยู่ได้นะฮะบล็อกเกมมิ่งบอกโอ้โหเมื่อกี้ขนลุกเลยนะฮะท่องนโมสามจบเมื่อกี้พอวงบีบเข้ามาเนี่ยคืออยู่ขวายังอยู่รอดนะ
ครับผมผมบอกแล้วยังไม่มีอะไรการันตีครับคุณโจ๊กครับผู้ชม
อ้าว ตอนนี้ยังต้องวิ่งต่อไปแล้วมีคนเข้ามาชาร์จสำหรับ
ครับผม
RRQ มาเอ้าแล้วเป็น เค โอ จี แล้วดูบราก้าจังหวะนี้ปาดออกมาบราก้าน็อกไปหนึ่งบราก้าเปลี่ยนมาเป็น
บาก้า
จี สามหกสี่เดี๋ยวว่าโดนลุมกันอยู่แล้วน็อกสองเรียบร้อยบราก้ายังรอดโอ้โห
โอ้โหกว่าเท่าไหร่ก็ไม่หมดก็ด้านหน้านะสุดท้ายบาก้าครับโอ้จบงานคนเดียวเลยครับเก็บอาร์คิอเทน่าออกเกมไปครับแต่ใจเข้าชาร์จบ้าของยอเกมเมอร์ขับครับแบบนี้
โอ้โหผมบอกเลยว่าต้องมี
และ
อารมณ์ในดูเดือดแน่นอนนะฮะและรีเจ็คสกาเลตครับจบสิบสามไป
ไม่มีทางเลือกครับต้องไปต่อออกขวาครับวงหนีพวกเขาไกลมากที่บอกครับแอบเสียดายตรงที่ลายการเข้าเมื่อกี้สักครู่นี้ยังไงก็ต้องผ่านกันก่อนแน่ๆนะครับและ อาร์ คิว ก็เลือกแบบนั้นนะครับก็กลายว่ารับมือไหวครับยองเกมเมอร์ครับเสียแค่สองน็อกแล้วไม่น่าจะเสียทุกเล่นครับตอนนี้น่าชุบกลับขึ้นมาได้แล้วตรงข้ามบล็อกเกมมิ่งเริ่มยิงใส่มาจากปราสาทด้านบนนี่บล็อกเกมมิ่งเนี่ยอยู่ในปราสาทนะครับแต่ว่าทีมอื่นเนี่ยปราสาทหมดแล้ว
ครับ โอ้
ปราสาทเสียนะตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วจีแซไปโดนวงกินมาแล้วตอนนี้น็อกไปหนึ่งแล้วเซเดนก็โดนตามไปจากทีวันเช่นกันนะครับ
โอ้แล้วก็ดาดไม่น่าจะรอดแล้วนะครับแบบนี้ยังไงต่อมาตินอาร์มโจนครับที่ต้องวิ่งกันต่อไปแล้วมาตินพยายามจะวิ่งขวามาโอ้โหแต่ว่าทีวันทั้งแก๊งขับรถผ่านออกไปครับเป็นเบรกครับที่ไปเก็บ เจ ซี แซด มาเป็นแต้มคิวครับ
ใช่ครับมาตินนะวิ่งลากยาวๆมาเลยใช่ครับ
แต่ทางฝั่งนี้แมททอยก็พยายามจะหาพื้นที่ให้กับเพื่อนเหมือนกันขับรถวนไปวนมาหลายรอบเหลือเกินแล้วแมททอยได้ตำแหน่งมาแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นร็อกครับที่เป็นน็อกใส่ได้นะฮะหนึ่งคนนะเป็นมาวินน็อกไปแล้วคอนเซปต์ครับไปโดนทางด้านเอ็นคอร์น็อกไปพอดดอกไปน็อกใส่บาก้ามา
ถูกต้องครับแล้วดูว่าเดินต่อเนื่องมาตรงนี้แดกไปยิงบอสซ่าได้ เค โอ จี โดนแจมหลังไม้หนึ่งทีครับมียูดูยูดูมายิงแล้วบอสซ่าตายเป็นของเกมเมอร์ฮะหลังจากผ่าน อาร์ คิว มาก็ตายแล้วมาตินโดนยิงมาเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วมีเร็กโดนไปด้วยเอ็นคอเก็บคิวคอนเซปต์และบาก้าครับสองคิวเลยครับทางฝั่งเมกาสตาร์
โอ้
แล้วซูเจเจก็ตายวงไปนั่นเองแล้วเอ็นคอครับก็เป็นคิวของทางฝั่ง ยูดูหรือเปล่าจัมเปอร์เมื่อกี้มันน็อกได้แล้วอัมโจนก็ตรงนี้ก็โดนไปกับก๊อตด่านครับวงหมดเลยครับโอ้โหขึ้นมารัวๆท่านผู้ชมมาวี่ด้วยของเรดร็อก
ตอนนี้ครับไทยทั้ง สาม ทีมครับได้ตายหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรหวือหวาทีมที่ได้แชมป์ไปครับก็คือบิเกตอนจากอินโดนีเซียครับอ่ะไปดูคะแนนกันหน่อยเลยนะครับ
แล้วดูครับบริเกตตอนเลดเอเรียอันดับที่หนึ่งครับยี่สิบเก้าคะแนนดูฮะการเป็นที่หนึ่งเนี่ยมันดีอย่างนี้ครับบวกทีนึงเนี่ย
ครับ ยี่สิบ
ถ้ายิงสิบหน่อยก็สามสิบแล้วนะครับแล้วก็ทีมไอ
ถูกต้อง
เอ็น ดี สิบเจ็ด ไซเนจี้ สิบห้า Box Gaming สิบสี่ ทีม ซี เกต สิบเอ็ด ยูดูแก๊ง สิบคะแนนครับเมกาสตาร์ แปดคะแนน Orange Rock เจ็ดคะแนน
โอ้โห แล้วไม่มีทีมไทยครับใน สาม ทีมเราติดชื่ออยู่ในหน้านี้เลย top แปดนะครับแต่ว่าคะแนนแรกของเราจะได้น้อยมากๆนะครับ แล้วถ้าไม่มี kill เลยเนี่ยแทบจะไม่มีคะแนนเลยนะครับ โอ้โห จะบวกน้อยครับ เดี๋ยวต้องรอดูในหน้าหลังนั่นเองครับ อันดับต่อไปครับ เก้าถึงสิบหก ที วันเนี่ยมี เจ็ด โอ้โห ยิงไป สี่ นะ แต่ว่าดูฮะทางฝั่งของเคียวเกมเมอร์ครับ มี สี่ kill แล้วก็บวกได้คะแนนแรกอีกหนึ่งครับเป็น ห้า แล้วก็ทางฝั่งบอดัสเนี่ยยิงไป สอง เอง ส่วนอาร์คิวเดน่าไม่มีแต้ม
อืม
kill เลย ได้แค่ rank หนึ่งคะแนน นี่ฮะ โอ้ คือแบบอันนี้คือแบบเป็นอะไรที่หนักอยู่พอสมควร
พอด้วยความด้วย RRQ Athena เมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เอาละมาดูคะแนน เจ็ด เกมเลยนะครับ ตอนนี้บิกเกตอนจากอินโดนีเซียครับแซง RRQ ครับขึ้นมาเป็นอันดับที่ สอง แล้วนะครับ RRQ เลยล่วงมาเป็นที่ สาม นั่นเองนะครับ ยังไงก็เชียร์กันต่อไปครับ ต่อไปไปดูเกมที่ แปด เลยครับ
ไม่อยู่บนละไม่อยู่บนแล้วก็นะฮะ
ทีมและขวาล่างครับผมทีมไอ
นี่ เฮ้ย
เอ็น ดี ครับที่อยู่ในวง King of Gamer Club ครับ
เป็นไปได้ยังไงอะตรงนี้ครับผม โอ้โห ยังแออัดกันอยู่ครับ ยังฟาร์มได้สบายๆครับ แล้วก็เจนช็อกโกนัทของคนแรกเลยครับ โนเชน มาเปิดน็อกไปนะครับของ เค โอ จี ครับ แล้วบอสซ่าครับ ก็ยิงซ้ำให้เลยครับตรงนี้
อยู่ที่ Box Gaming ครับและ จี ไนน์ ก็เอาเหมือนกันครับเป็นเซียวี่และเป็นการเคลื่อนตัวกันกลางสะพานพอดีครับแล้วมีคนลงมาเจอพอดีแล้วก็ซ้ำไปเลยครับ
โอ้ย คุณคุณนี่มาสะพานซ้ายหรือเปล่านะครับ วอลเล่เดบาร์นะตรงนี้ โอ้โห แล้วลงล่างครับ อาร์ คิว ครับ เหมือนจะไปอ้อมมานะครับ
แต่ประเด็นคือมีรถกันทุกคนเลยนะสำหรับ RQ ครับไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนตัวมาและอาร์มโจนครับไปเปิดน็อกได้ครับอลาดินนะฮะและอลาดินโดนซ้ำออกนอกเกมไปโดยอาร์มโจนครับ
มาแล้วฮะ เอาแล้วทีมไทยเราเร่งทำผลงานกันมาเรื่อยๆติดๆกันเลยครับ ในช่วงต้นเกมนี้ของมิราม่าครับ
แล้วดูวงอัปเดตมายังอยู่ที่ด้านล่างครับ
อิ่มไหม
จี เอ็กซ์ อาร์ Cell ทีม ไอ เอ็น ดี ครับเดี๋ยวดูฮะทั้งบนทั้งล่างเลยสำหรับ RQ Synergy แล้วก็ยูดูแก๊งครับ
ไม่อิ่มครับผมผมจะอิมพาร่าไม่อิ่มแล้วลงล่างแล้วเป็นการตัดสินใจที่ดีเลยทีเดียวของ RRQ Athena เข้ามาล่างโล่งๆนี่ไงแล้วพูดปั๊บมาปุ๊บนะเซเนจี้ตรงนี้โดนเปิดไปก่อนแล้วเป็นเอิร์นี่ฮะที่ได้เหมือนกันก็โดน trade คืนมาจากเทสด้านในบ้านตรงนี้ไหลเข้ามาชาร์จด้านซ้ายคอสะพานที่ขึ้นมากลายว่า D2E จะไม่ดักหลังแล้วตอนนี้ต้องตามมาเติมช่วยก่อนก็ RRQ Athena ด้านหน้าครับ
เพราะว่าตรงนี้นะฮะเออร์นี่ยังน็อกอยู่แล้วเทส เทสลำบากเหมือนกันแล้วเบียร์สิบเอ็ดเบียร์สิบเอ็ดมีระเบิดมาแล้วง้างพยายามที่จะเคลียร์หลังบ้านไปนะฮะและ D2E ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงแล้วเทสไปซ้ำเออร์นี่ไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วเบียร์สิบเอ็ดไปโดนไชเดอร์นะฮะน็อกไป
โอ้แล้วยังไงฮะโอ้แล้วเขาเอาสองคิวไปแล้วก็ไชเดอร์ยิงซ้ำต่อมาตรงนี้เบสิบเอ็ดก็ตายไปอีกหนึ่งอาร์คิโอเทน่าอาร์คิโอเทน่าระเบิดหยอดชั้นสองขึ้นไปแล้วยังเคลียร์ไซเนอร์จี้ในบ้านด้านล่างตรงนี้ไม่ได้ครับโอ้โหทั้งนั้นที่เขาเหลือกันอยู่สามด้วยก็เซวี่เกมมาตายไปก่อนแต่แรกครับแล้วซิกซอยังน้อยอยู่ก็จริงนะเทสวิ่งวนออกมาด้านซ้ายมีเปิดตำแหน่งแล้วมีง้างระเบิดรอและสำคัญตรงมุมไชเดอร์คืออาร์คิวจะสู้ไม่ได้ครับตรงนี้แหละครับ
เอาละ และระเบิดพร้อมกันพอดีแต่ว่าเป็น จี ไนน์ ที่ต้องถอยก่อนและระเบิดไปถึงด้านหลังเลยทีเดียวและ จี ไนน์ ยังไง จี ไนน์ มีวิ่งพีไฟทิ้งเข้าไปก่อนครับแม่แต่ว่าเขายังไม่ได้พีคสู้ออกมา
โอ้โหแล้วรอฮะดูเขาก็ดึงเชงนะเทสตรงนี้จังหวะเชิงหนาเหมือนกันลาเทสมีระเบิดจะปาครอสเลยไหมแล้วชัยเดอร์ก็ยังรอดู cover จากด้านบน high ground ให้อยู่แล้วเทสออกมาระเบิดตรงนี้ยังง้างยังไม่ใช้แล้วดีต้องเติมเลือดด้านในก่อนครับ
ดี ทู อี ครับสำคัญนะฮะห้ามน็อกเด็ดขาดนะสำหรับ ดี ทู อี และระเบิดลูกนี้ง้างเข้าไปและ จี ไนน์ วิ่งผ่านเข้ามาแต่ว่าระเบิดมันไหลออกไปกลางถนนมาต้องรีบปิดแล้วนะครับแบบนี้สองคนที่เหลือสำหรับ อาร์ คิว มาและซิกซอว์ตายไปแล้วครับ
ไม่ดีแน่ๆสถานการณ์อย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเหลือกันสองต่อสองถ้ายังไม่จบแล้วยูดูแกขึ้นมาเห็นเข้าแล้วก็นะฮะมีสิทธิ์ที่จะโดนรวบหมดเลยนะครับตอนนี้ยังไงดีครับเทสรออยู่เหมือนกันแล้วระเบิดตึมตามกันไปยังไม่มีใครเพิ่มน็อกไปตอนนี้สองต่อสองก็ซาเดจี้กับอาร์คิโอเทน่าครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นของใคร แล้ววิ่งวิ่งหาจังหวะจะวนออกมาแล้วมีจังหวะจะแวบออกมานิดเดียว ดี ทู อี เห็นเจอแล้วยิงตัวใส่ด้านหลังไปแล้วเทสด้านหน้าก็มีเหมือนพยายามจะลุมตัวด้านเดียวก่อนครับทางฝั่งไซเดอร์จี้
เอาละฮะชัยเดอร์ครับตรงนี้กลับมา regroup รวมกับเพื่อนมาแยกกันเป็น สองสอง และ จี ไนน์ กับ ดี ทู อี มาแล้วมีพีไฟทิ้งซ้ายไว้นิดนึงนะสำหรับชัยเดอร์พยายามจะยิงกดแม่เขาพีคสู้ออกมาแล้วดูฮะระเบิดอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับเทสแล้ววิ่งวนออกขวามาแม่ใจกล้าเหลือเกินแล้วระเบิดทิ้งไปที่หลังบ้านก่อนแต่ว่าเขาอยู่ในบ้านหมดเลยครับสองคน
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ครับแต่ยังหาจุดออกจุดที่จะทำให้พวกเขาได้เปรียบไปมากกว่านี้ไม่ได้ครับอาร์คิโอเทน่าฮะ
โอ้
ระเบิด smoke ก็ปิดด้านล่างชั้นหนึ่งด้านซ้ายอยู่ครับหน้าต่างที่พวกเขาหลบอยู่ด้านหลังครับสำหรับทางฝั่งเซอร์จี้แล้วระเบิดไปเอามาจากไหนเยอะแยะไปหมด
โอ้ย
แงนไปหนึ่งลูกลูกนี้ด้านบนยังไงถูกห้องหรือเปล่าแล้วจีนายเปิดประตูครับ ดี ทู อี ยังไงโอ้โหอาร์คิโอเทน่า โอ้ยื้อกันอยู่นานเหลือเกินครับสำหรับสองตี้นี้ครับแล้วแมททอยก็ไปโดนน็อกมาจากไซเยอร์ไอเอ็นดีแล้วเทสเหลือชักจะไม่ไหวแล้วด้วยครับดูจากสถานการณ์ตรงนี้แอมโจนครับยิงแมททอยได้ครับ
เอาละฮะเทสยังไงต่อตรงนี้สองคน regroup กันอยู่มีเติม Energy Drink ทิ้งกันไปก่อนแล้วพยายามจะเก็บเสียงแล้วนะครับตอนนี้ จี ไนน์ กับ ดี ทู อี มานะพี่เมย์ครับไปยิงน็อกได้ครับเมื่อสักครู่นี้แล้วดูวงอัปเดตกันต่อเนื่องมานะฮะ
แล้วมาแล้วฮะยูดูโอ้โหแล้ววงฮะล่างก็จริงครับท่านผู้ชมแต่ขึ้นขวาไปในวงที่สามกลับไปที่ด้านขวาของลอสลีโอเนสฮะแล้วตอนนี้ถ้ายังช้าอยู่ครับยูดูต้องมาแล้วนะครับแล้วมีโอกาสที่เราเนี่ยกับซาเดอร์จี้ฮะอาร์คิโอเทน่ามีโอกาสจะโดนยิงหลังแน่นอนครับใช่ครับทีเดตี้นะครับมีโดนน็อกมาแล้วสุดท้ายก็ไปคิวเลยทันทีครับคอนเซปต์ เค โอ จี ครับเริ่มมีการเปิดปะทะเหมือนกันครับยองเกมเมอร์ครับอินตัวแทนของประเทศไทยของเราดูครับผม แล้วตรงสะพานเมื่อสักครู่นี้ด้วยที่เข้ามาช้าของ อาร์ คิว ก่อนที่จะข้ามมาแล้วเก็บตัวแรกเขาไปก่อนด้วยนะไซเดอร์จี้ตอนแรกคือตายไปแล้วคนหนึ่งนะครับ
โอ้แล้วดูเออร์นี่สู้สุดหัวใจเหมือนกันนะสำหรับเออร์นี่ครับเมื่อสักครู่นี้ออกมารับสองแต่ว่าดูด้านจอซ้ายล่างครับตอนนี้มีการเคลื่อนตัวมาแล้วฮะสำหรับยูดูแก๊ง
อุ้ย
และยูดูแก๊งมาแบบช้าสุดๆเลยครับและไอช็อตครับไปโดนน็อกไป
โอ้ โอ้แล้วเขาออกทางลัดครับเหมือนจะตัดลงขวาเลยเพราะวงเนี่ยมันไม่ไม่ได้แล้วครับเขาจะ ยังไงก็ต้องไปเลยครับจะแวะซ้ายก็ไม่ดีครับตรงนี้ครับเลือกตัดสินใจจะไปเลยยูดูจะกลายเป็นอาร์คิโอเทน่าครับตอนนี้ที่จะโอ้โหอยู่จุ่มวงด้านนอกอีกยาวนานแล้วรถที่อยู่เมื่อกี้จะเป็นรถคุณปู่หรือเปล่าที่เหลืออยู่คันเดียวนะครับไม่รู้ว่าจะขับไปได้ทันท่วงทีหรือเปล่าครับอยู่ไกลมากๆครับจากตรงนั้นนะครับ อาร์ คิว
โอ้โหแล้วอัปเดตมาต่อดู อาร์ คิว ฮะยังอยู่ที่ด้านล่างอยู่เลยหลังของยูดูแก๊งอีกหนึ่งทีแล้ววงมันกลับไปที่
โอ้ย
ที วัน ครับผมลอสลีโอเนสครับหนีทุกอย่างแต่ว่า วนกลับไปที่เมืองเฉยเลย
โอ้โหวงนี่แบบ สุดในรุ่นนะผมบอกเลยนะฮะตั้งแต่ลายเครื่องบินมาล่างปั๊บออกขวานะฮะแล้วก็กดลงล่างกดกลับขึ้นขวาแล้วนี้กลับไปซ้ายบนนะฮะจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมฮะมีใครมากกว่านี้ไหมครับผม
ร้อนผ่านดาวก็จะจัดและดูว่าการเคลื่อนตัวกันมาและ D2E ไปโดนเพลย์โซนครับเพราะว่าเขาน่าจะไม่มียาด้วยเพราะอยู่ในบ้านเมื่อกี้เขาก็พันแค่แบนเดจเท่านั้นเอง
นี่ ใช่ครับคือเติมไปจนแบบหมดปอกแล้วครับมันไม่มีพอที่จะรอดเข้ามาในวงแล้วครับตอนนี้ต้องพึ่งแล้วครับว่าคนสุดท้ายอย่างอาร์เกียวเทน่าเนี่ยจะ ล่าตัวเองไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่นั่นเองเรามาลุ้นกันต่อกับอีกสองทีมไทยก็ตอนนี้วอร์ดันเมอร์เดอร์กับทางฝั่งเกียวเกมเมอร์ครับ
บอสซ่าครับบอสซ่ามียิงกดเข้ามาไลเซนจะล่วงรถไหมไม่ล่วงนะฮะแต่ว่าเป็น เอ็ม เจ ครับที่ล่วงไปแล้วครับไปโดน Rex นะยิงน็อกไปและ D2E ครับก็ไปโดนเพลย์โซนมาอีกและก็อดดาดครับไปน็อกใส่จัมเปอร์มาแล้วจัมเปอร์โดนมาตีซ้ำออกนอกเกมไป
เนี่ย เอาเลยครับเหมือน
นั่นหน้าก่อนในโกดังของ Rex มาและ G9 ครับยิงรถระเบิดใส่เว็บน็อกไป
โอ้โหแล้วเหมือนจะจะทำให้ทางฝั่งจีนายตัวท้ายโดนเปิดตำแหน่งหรือเปล่าไมโครบอยครับไปยิงทางฝั่งฟีดอลมาจากยูดูเฮดช็อตน็อกแล้วเวฟครับไปโดนจีนายมาแล้วสุดท้ายเป็นยูดูครับที่โรวอลเกมมิ่งฮะเสิร์ฟอยู่ในวงครับตอนนี้รับเข้ามาจังหวะที่ยูดูเข้าแล้วกลายเป็นว่าออกไปเป็นทีมแรกเฉยเลยครับยูดูฮะแล้วด้านในโดนโดนชาร์จอีกครับทีซีเขตไหลเข้ามาตรงนี้ เจ เอ็กซ์ อาร์ เซลนั่นเองครับเก็บทีซีเขตออกไปอีกหนึ่งทีมอันดับที่สิบห้าครับ แล้วดูครับวงจะซ้ายอีกไหมครับทีวันซ้ายบนโล่งๆทีวันซ้ายบนโล่งๆแล้วไปออกกันอยู่ซ้ายล่างซะหมดเลยในรอสลีโอเนตอนนี้แล้วกลับมาตรงกลางหา
โอ้
ที เอส เอ็ม เอ ที ครับโอ้โหสองสามคนตรงนี้ที่ยืนอยู่ใน position ตรงนั้นนะครับ
แล้วดูเหมือนจะไปหมดแล้วด้วยนะสำหรับ RRQ Athena ครับ G9 เมื่อสักครู่นี้น่าจะโดนฝั่งของทีม ไอ เอ็น ดี นะฮะที่ยิงน็อกไปครับแต่ว่ากระจุกตรงนี้โอ้โหแล้วลงกันมาสี่คนเลยนะครับแล้วเว็กซ์นะครับไปโดนไซกอนน็อกไปแล้วซักซี่ไปน็อกใส่โลกิมาแล้วซักซี่ซ้ำโลกิออกนอกเกมไปต่อเนื่องมาเลยฮะโจนาธานครับไปน็อกใส่บอสซ่ามาครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของโจนาธานนะโดนบาก้ายิงน็อกไปแล้วบราก้าก็ไปซ้ำโจนาธานออกนอกเกมและสแน็คกดฟรีๆมาเกือบน็อกไปเหมือนกันนะตัดมาที่ของซักซี่
ถูกต้องครับ ได้เรื่อง ใช่ครับได้เรื่องครับมีสายครับโดนกิวมาแล้วมาวี่ครับยิง
แล้วมีคนวิ่งเข้ามาชาร์จนะแบบนี้เบรก
โอ้ยวง
เบรกมีคนวิ่งเข้ามาชาร์จมาแล้วก็โดนไปเต็มๆแล้วเบรกก็แม่ดูเหมือนจะเคลียร์ทางฝั่งของบริกตอนเลสเอเลี่ยไปหมดเลยแล้วตัดมาที่พีเมย์พยายามจะพีไฟเข้ามาไซเดจี้ก็จบอันดับสิบไปหรือเปล่า
ใช่ครับแหมรอดก็จะต้องรอดวงก็จะต้องหนีนะครับแล้วสุดท้ายสเตจี้ก็ออกตามไปอันดับที่สิบแล้วเหลืออีกเก้าทีมตอนนี้เบรกยิงใส่ลักซี่ไปเมื่อสักครู่นี้ที่เคลียร์ออกไปได้เลยแล้วเทคก็ยิงต่อเนื่องมาแล้วดูไมโครบอยฮะสุดท้ายอย่างเมื่อกี้คือแหมมันขึ้นมาตามหลังนะครับแล้วสู้จะเจ็บไปยิงเทสได้ไซเนจี้เป็นทางฝั่ง เค โอ จี นั่นเองนะครับที่เก็บไซเนจี้ครับก่อนหน้านี้แล้วก็ด่าทางฝั่งของทีมไทยเราวันนั้นเดอะเมอร์เดอร์ครับไปยิงได้เหมือนกันไชเดอร์แล้วแซดกอนของ ที เอส เอ็ม เอ ที ครับไปยิงโนเชสมาไปเกตแล้วออฟดิวโดนทางฝั่งเอ็นคอซาร่ายิงใส่ซุปเจ็ดเจ็ด เค โอ จี มีโดนสวนมาแล้วก็ซ้ำออกเกมไปเหมือนกันที
โอ้
เอส เอ็ม เอ ที ออกจบตามไปอันดับที่เจ็ดนั่นเองครับเมื่อสักครู่ครับ
น่าจะโดนระเบิด double knock ไปเลยคิงออฟเกมเมอร์ขับไปแล้วนะฮะตอนนี้แต่ว่าประเด็นคือเรายังมีนะสำหรับวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ที่อยู่ขอบวงอยู่แต่ประเด็นคือสังเกตนะฮะใน minimap ครับวงมันน่าจะบีบตรงกลางที่มันเป็นพื้นที่โล่งหมดเลยแล้วบราก้านี่ครับไปน็อกใส่คอนเซปต์มาน่าจะเป็นจังหวะของเมื่อสักครู่นี้
โอ้โห นี่ฮะแปดเจ็ดนะเมื่อกี้ตามติดกันมาแล้วก็ทีวันหกนั่นเองนะครับ ดูฮะตอนนี้เหลือก็อยู่ห้าทีมนะครับ top ห้าในมิลาม่าครับ แล้วเพโซนยังคงกินอยู่ครับตอนนี้ โอ้หลายทีมเลยฮะและ high ground ยังเป็นหนึ่งเดียวของออเรนร็อกเลยครับว่า อาร์ ซี เอส นี่น่าจะเปิดวงมายากเหลือเกินแล้วพีเมบ็อกเกมมิ่งด้านล่างครับรับอยู่อาร์มโจนเจดีเดินมาเจอจุดครับแล้วเลี้ยวมาตรงนี้หลบไม่ทันแล้วอาร์มโจนก็โดนพีเมยิงมาสวนเข้าซ้ำไปเป็นคิวอีกเหมือนกันแล้วก็ดักก็ยังน็อกได้ครับสักครู่นี้มีพยายามจะสู้ต่อก่อนนะครับแต่จะไหวหรือเปล่าวะนะตอนนี้ยังน็อกอยู่อีกหนึ่งก็เจดีแซแล้วอาร์มโจนตายไปแล้วมาตินพยายามจะทำอยู่ครับด้านบนฮะยิงสวนขึ้นไปครับ
โอ้โห แล้วซ้ายมือครับเนี่ยซ้ายมือมาแล้ววิรูเป็นน็อตใส่สแวักมาครับสำหรับเมกานะฮะตอนนี้แล้วโดนกดมาจากวิรูด้านบนมาโอ้โห
ต้องพึ่ง
แล้วโดนกดเข้ามาแบบนี้แน่นอนพวกเขาจะลำบากมาแล้วซ้ำแต้มไปฟรีๆเลยครับยิงแบบฟรีๆมาแล้ว เจ ซี แซด พีคซ้ายเข้าไปจังหวะนี้น่าจะเคลียร์ออกไปหมดเลยครับเมกาสตาร์และโดนยิงมาจากบน high ground มาต้องรีบแล้วฮะ smoke ตอนนี้ครับแล้วเอ็นคอร์นะฮะโดนก็อดดาดครับผมเป็นแต้มไป
ใช่ครับ จะไหวไหมฮะรถคันเดียวตรงนั้นนะครับเขาก็สแปมมาเรื่อยๆแล้วสิบคิวไปแล้วเอาเลยรอบรอบนี้ฮะโอ้ผมบอกเลยว่าทำเลทองจะจัดหลังจากที่เคลียร์มาแล้วโดน อาร์ ซี เอส มายิงครับคือสุดท้ายหลบตรงนี้ได้แต่ว่าหลบอีกด้านข้างๆไม่ได้เหมือนกันเพราะนี่ก็มุมก็ถือว่าร้ายกาจเหลือเกินครับนี่แล้วกดฟรีไปเลยว่าดูเอโร่ได้มาสามแต้มครับแล้วสุดท้ายก็โดนทางฝั่งมาวี่คน นี้ฮะเก็บยิงตัวสุดท้ายไปออกเกมจบดับสามเหลือสอง สองทีมและเป็นมาตินคนนี้ต้องเจอสี่คนของออเรนล็อกแล้วเป็นมอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ของเรานั่นเองครับ
เอาแล้วมาตินมีเปิดน็อกไปได้ครับแล้วมาตินพยายามจะวิ่งออกมาฉวยโอกาสพยายามจะซ้ำไปแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆฮะสำหรับวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์แล้วก็เป็นออเรนร็อกครับที่สุดท้ายพื้นที่ high ground ไปของพวกเขาแล้วพวกเขาก็ปิดทีม ไอ เอ็น ดี ด้านบนไปพร้อมกับเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แชมป์เลยครับ
ใช่ครับไม่ไหวจริงครับต้องยอมรับเลยเมื่อกี้ไงต้องให้เขาไปครับเมื่อกี้สองคนนะจะอึดใจจะนิ่งแค่ไหนไม่มีระเบิดไม่มีอะไรเลยนะครับแต่หลบอยู่หลังรถจริงๆอ่ะผมบอกเลยออเรนล็อกทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับสองคนตรงนั้นที่เราชุบกันขึ้นมาแต่สุดท้ายมันมีรีเจสกาเลตคนเดียวเนี่ยนะครับที่ดันอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่คนละมุมกับออเรนล็อกที่เป็นมุมกดลงมาตรงๆซึ่งเขายิงด้านข้างได้นั่นเองและนี่ทำให้พวกเขาได้สะสมไปเนี่ยสิบสอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
kill พร้อมกับสามสิบสองแต้มกับคะแนนอันดับ rank ออเรนล็อกถือว่าได้เยอะมากๆเลยทีเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็ตามมาด้วย ยี่สิบ คะแนนของ วอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ ตรงนี้นะครับ rank สิบสี่ ยิงไปอีกหกนั่นเองแล้วบ็อกเกมมิ่งสิบสาม เท่ากับรีเจ็คกาเลตเคียวเกมเมอร์ขับของเราได้ สิบสอง แต้มกันตรงนี้ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเมกาสตาร์สิบเอ็ดและดูอาคิวเทน่าถึงแม้ว่าจะออกไปไวอย่างที่เราเห็นแต่ว่าพวกเขาก็มีถึงเจ็ดคะแนนเลยทีเดียวก็ยิงไปเยอะครับ
แล้วก็ไซเนจี้เจ็ดแต้มด้วยนะฮะก็ฝืนกันเข้ามานะครับแล้วก็ตัดมาที่ ที วัน หกคะแนน ที เอส เอ็ม Entity ห้าคะแนนครับ
เอาละมาดูคะแนนรวมของ แปด เกมนะครับ ตอนนี้ยูดูแกงครับก็นำเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับบีเกตอนอินโดนีเซียอันดับที่สองครับ RRQ Athena ครับตอนนี้อันดับที่สามครับก็ เก้าสิบเก้า คะแนนครับก็ถือว่าห่างจากอันดับหนึ่งไม่เยอะนะครับอ่ะยังไงก็ติดตามเชียร์ในเกมหน้านะครับเกมที่ เก้า นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ